สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีทิปกันคิ้วเล็กๆนะคะ มาฝากกับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับผู้ที่สักคิ้วมาแล้วนะคะ อย่าปล่อยให้คิ้วรกรุงรังโหงวเฮ้งไม่ดีนะคะ คิ้วรกรุงรังนะคะ ต้องกันออกนะคะ แล้วก็ต้องควรหวีจัดทรงบ่อยๆนะคะอ่านะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่สามอย่างนี้ค่ะ เป็นแปรงปัดคิ้วนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ใบมีดกันคิ้วนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะทำความสะอาดคิ้วให้เรียบร้อยนะคะ ใช้แปรงปัดจัดทรง ตรงหัวปัดขึ้น ตรงหางปัดลงนะคะ หัวปัดขึ้น หางปัดลง เราก็จะเห็น ส่วนเกินของขนคิ้วเรานะคะ แบบนี้นะคะ และเราก็ใช้ใบมีดนะคะ จับเฉียงแบบนี้ให้ตั้งประมาณนี้นะคะ เอาเริ่มตั้งแต่ข้างบนนะคะ มีความยาวตรงไหน การมาให้ถึงขอบ การมาให้ถึงขอบคิ้วที่เราสักไปนะคะ อย่าการเกินนะ การมาให้ถึงขอบคิ้วที่สักไปอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เอาแปรงปัด ขนออกนะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บข้างล่างค่ะ ตึงผิวให้ตึง ทุกครั้งก่อนลงใบมีดตึงผิวให้ตึงนะคะ อ่า ตรงหางคิ้ว ให้สะกิด ตั้งตั้งใบมีดเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ สะกิดสะกิดสะกิด ค่อยๆสะกิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆหวี ส่วนเกินนะคะ ดูว่าขนมันยาวเกินกว่าคิ้วที่เราสักมาไหมอ่ะ เสร็จแล้วก็กัน ตั้งใบมีดแบบนี้นะคะ กันลงมานะคะ บางคนคิ้วดกมาถึงหนังตาเลยก็กันออกให้มันแค่ขอบที่เราสักไปนะคะเอาหัวตาก็ตึง ตรงหัวคิ้วอ่ะ การกันกันกันค่อยสะกิดนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเรามี แบบของเราอยู่แล้วนะคะ อันนี้ช่างจะไม่มีหางคิ้วเห็นไหมอ่านะคะ ช่างจะไม่มีหางคิ้ว ส่วนข้างนี้ช่างจะมีหางคิ้วเรียบร้อยแล้ว คือ สาเหตุหลักคือคิ้วช่างไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยต้องสักคิ้ว นะคะอ่ะข้างนี้ก็เช่นกันนะคะ ปัดปัดปัดหัวคิ้วปัดขึ้น หางคิ้วปัดลงนะคะ หัวคิ้วปัดขึ้น หางคิ้วปัดลงนะคะ แล้วก็ดูส่วนเกินนะคะ ไม่ให้คิ้วยาวตกลงมาหรือว่า ไม่ให้คิ้วรกนะคะ ก็จะได้คิ้วที่สวยงามตลอดเวลาแล้วค่ะ จากนั้นอ่ะถ้าเราแต่งหน้าระหว่างวันไปทำงานหรือว่าอะไรนะคะ ก็ เติมคิ้วได้เลย ใช้เอ่อดินสอเขียนคิ้วนะคะ ให้ ตรงกับสีที่เราสักมานิดนึงนะคะ หรือว่าคล้ายๆกันนะคะ สามารถลง สีอ่อน อย่าลงสีเข้มมากนะคะ เพราะว่าพื้นพื้นเรามีอยู่แล้วนะคะ ให้ลงเป็นสีอ่อนน้ำตาล น้ำตาล พื้นดำ อยู่แล้วนะคะ ให้ให้ลงเป็นน้ำตาลได้นะคะ อย่าไปลงดำนะ ไม่งั้น มันจะดูไม่เป็นมิติ มันจะไม่สวย แล้วก็จะดูหลอกตา ทำให้คิ้วหนาคิ้วปิงเกินไปนะคะ อ่ะ ถ้านิดเดียวค่ะ ลงบางๆ ปัดๆ ฝุ่นหรือว่าจะดูเป็นเหมือนอายแชโดว์อะค่ะ เออ มันเป็นฝุ่นๆก็ได้ ปัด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 นะคะ จะทำจะสอนให้เราเขียนคิ้วเป็นด้วยนะคะ ตรงหัวไล่ๆหน่อย ไล่ให้เกิดเงานิดนึงนะคะ แล้วแต่ ความชอบของคน แต่เดี๋ยวนี้ช่างสักจะไม่ค่อยลงหัวเท่าไหร่ นี่นะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะได้คิ้ว เอ่อ ทุกๆวันที่สวยงามและไม่รกรุงรังแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นสักคิ้วสักปากนะคะ โปรเฉพาะเดือนเก้าเท่านั้น เพราะว่าเดือนหน้าเราจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถจองคิว คลิกลิงก์จองคิวมาได้เลยค่ะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ